มันอะไรวะแก่ยากยาก
เราซื้ออะไรมาให้มัน
ซื้อคอหมูย่าง
ดูดิ ดูดิจะหมดแล้วอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้โม
สามสิบบาทนะชนบท
เอา
ทีวันนั้นน่ะลูกชิ้นไม่กิน
หมดแล้วอ่ะ
ลูกชิ้นหมาไม่แดก
ดีมาก
อร่อยไหม
ไปเปล่า
อร่อยไหม
ไปไหมไปไหม หืมหอมอ่ะ
ก็ คอหมูย่างหอมมากนะคะคนยังเกือบจะแกะกินก่อนเลยหมดแล้วอ่ะอย่างรวดเร็วเร็วมากจะกินถุงด้วยที่รักต้องเอาถุงไปทิ้ง ดูดิมันไปเลียในถุงอ่ะ มันสงสัยเจ้านี้จะอร่อยจริง
ครับ ฝนจะตกแล้วไปเถอะ
ถังขยะอยู่นู่น
เฮ้ยไม่เอา
นี่
ฝนจะตกแล้วไปเถอะ
ไป
ไปแล้วนะ
เราบอกไปแล้วนะ
ไปนะ